หาขั้วบวกลบ LED โดยใช้ถ่านกระดุมขนาด 3 โวลต์ ด้านตัวหนังสือคือขั้วบวก ถ้า LED ต่อถูกขั้วไฟจะติด สังเกต LED ขายาวส่วนมากจะเป็นขั้วบวก LED จะมีแรงดันอยู่ที่ 2-3 โวลต์ สีแดง สีเหลืองอยู่ที่ประมาณ 2 โวลต์ สีขาวน้ำเงินเขียวอยู่ประมาณ 3 โวลต์ ถ่านกระดุมสามารถจ่ายกระแสได้สูงสุดประมาณ 20 มิลลิแอมป์ ซึ่งสามารถใช้ทดสอบ LED ได้โดยไม่ทำให้ LED เสีย